มหัศจรรย์แห่งชีวิตตอนที่ สิบหก ค่ะ ตอนนี้เราจะพูดถึงเรื่องสุขภาพมหัศจรรย์ของเรานะคะ ในทุกๆวันนี้หลายๆคนอาจจะเร่งสร้างชีวิตหรือสร้างผลลัพธ์ของตัวเราเองเพื่อสร้างชีวิตใหม่กันใช่ไหมคะ แต่อาจจะหลงลืมดูแลสุขภาพกายและสุขภาพใจของเรานะคะ หากเราไม่มีตัวเราไม่มีแขนไม่มีขาหรือไม่มีพลังในการทำงาน เราก็จะทำอะไรไม่ได้ใช่ไหมคะ หรือหากเราต้องล้มเจ็บป่วยลงไปนอนเป็นผัก เราก็ทำอะไรไม่ได้เช่นกันค่ะ ดังนั้นในระหว่างทำงานเราควรที่จะดูแลสุขภาพกายและสุขภาพใจของเราไปพร้อมๆกันนะคะ ยิ่งสมัยปัจจุบันนี้สังคมทุกสื่อโซเชียลจะมีการบูลลี่กันหรือพูดอะไรกันต่างๆนานา อาจจะทำให้เรารู้สึกไม่สบายใจหรือมากระทบกับเรา เราควรที่จะเลือกมอง เฉพาะสิ่งที่เราโฟกัสนะคะ อย่าไปสนใจสิ่งที่มาบั่นทอนจิตใจของเรานะคะ ในโลกนี้ไม่มีใครโดนนินทาเลยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ควรที่จะไปใส่ใจในสิ่งที่จะมาทำให้สุขภาพจิตเราเสียนะคะ เราควรเลือกมองในสิ่งที่เราปรารถนาเท่านั้นนะคะ และที่สำคัญในทุกๆวันเราอย่าลืมขอบคุณสุขภาพกายและสุขภาพใจของเรานะคะ ว่าในแต่ละวันเราทำอะไรเพื่อเขาบ้าง ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะคะ แล้วสิ่งดีๆจะเข้ามาหาเราได้อย่างง่ายๆ สบายๆค่ะ